สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวงานเทโวโรหณะ ที่วัดราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยกันครับเพื่อนๆ นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะเมื่อสมัยสักปี 2520 นะครับ สมัยนั้นนะครับผมยังจำได้เลยครับว่างานเทโวโรหณะที่วัดราชธานีครับดังมากครับเพื่อนๆ จัดงานทีไรนะคนหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางครับคนเยอะมากครับเดินนี่เบียดเสียดกันเลยเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ ตอนไปเนาะเราก็ตอนที่เราไปจากบ้านเราไปวัดนะครับไปเที่ยวงานวัดราชเนี่ยเมื่อก่อนก็มีรถโดยสารเขาเรียกรถโดยสารเนาะบ้านผมจะห่างกับวัดราชธานีประมาณ6 กิโลเมตรครับ ขาไปครับเราก็ด้วยความเด็กเนาะไปกับเพื่อนหลายๆคนครับ ก็ไปกันก็ขึ้นรถไปครับขาไปก็ขึ้นรถไปจำค่า โดยสารไม่ได้แล้วก็บาทหรือ2 บาทจำไม่ได้ครับนานมาก ขากลับไม่มีรถกลับก็มีนะครับเพื่อนๆรถหมด กลับเกิน5 ทุ่มรถหมดเที่ยงคืนรถหมดอะไรทำนองเนี้ยครับรถเต็มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ใช้วิธีเดินกลับครับ5-6 กิโลเราก็เดินกลับกันได้ครับ แต่เราไปกันหลายคนครับสนุกสนานครับ กลางค่ำกลางคืนรถรามันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้ครับเมื่อก่อนรถจะมาแต่ละคันโห แสงไฟมาแต่ละคันเห็นรถนี่นานมากครับเราเดินกลับเนี่ยแทบจะ ไม่เจอรถเลยครับรถยนต์ <laughs> ก็เดินกลับกันครับไปเที่ยวที่ไหนก็เดินกลับกันครับเทศกาลงานวัดครับไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านกล้วยบ้านขวางบ้านนาเมืองเก่า สองเท้าครับ อย่างดีก็แค่จักรยานครับเพื่อนๆสมัยก่อนจำได้เลยครับไม่ว่าที่ไหนใกล้ไกลไปได้หมดครับ จริงๆ <laughs> สนุกสนานมากครับสมัยนี้แล้วครับสมัยนี้ไม่ว่าไกลขนาดไหนก็ไปถึงครับเนี่ยครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับเนี่ย บ้านลม อย่างดีก็ชิงช้าสวรรค์รถไต่ถังครับเมื่อก่อนครับ งานวัดเนี่ยเขาก็จะจัดมีรถไต่ถังนะครับแล้วก็มีลิเก มีภาพยนตร์นะครับ มีอะไรล่ะเมียงูเหรอ <laughs> บ้านผีสิงเมื่อก่อนนะครับดังมากครับเที่ยวสนุกมากสมัยนี้ครับเนี่ยฮะมีบ้านลมมีรถไฟฟ้ามีอะไรเยอะแยะครับ มีชิงช้าสวรรค์ยังมีเหมือนเดิมอยู่ครับแต่บ้านรู้ที่หายไปก็คือรถไต่ถังไม่ค่อยมีละเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นครับเพื่อนๆสนุกมากครับสมัยก่อนครับ เที่ยวเทศกาลงานวัดเนี่ยมันสนุกครับ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้มีหมดครับเมื่อก่อนมีขายหมดครับสมัยนี้ก็มีครับแต่มันก็เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปเยอะครับเมื่อก่อนนะจะกินละมุดอะไรงานละมุดเนาะเรียกละมุดเอามาขายครับเยอะมากเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ก็พอเห็นบ้างครับยังมีอยู่ครับละมุดงานเทโวนี่จะขาดไม่ได้เลยครับละมุด ไปเที่ยวกันนะครับที่วัดราชธานีครับเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันหรือยังครับ ขอบคุณที่ชมครับสวัสดีครับ